สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องมุก'น้อย ดั้มซิ่งนะคะ <laughs> อะไร ไม่ได้ร้อน ไหนใส่ร้อนไหน มือใส่อันเดียว ไหน อ๋อ คนละสี วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านตาแจ๊ดนะคะ <laughs> แนวหนาแล้ว มันถ่ายอีกแล้ว มันถ่ายอีกแล้วสิวะ รถมุกก็จอดอยู่ด้านในนู่นนะคะ วันนี้ก็เก็บงานปากบ่อที่บ้านตาแจ๊ดก่อนนะคะ แล้วค่อยย้ายไปที่บ้านถนนชัย ล้างเสร็จแล้วแมคโคร เมื่อเช้าล้างแมคโครทั้งสองคันนะคะ โกเบ200กับโคมาสุ200แต่ว่ามุกไม่ได้ถ่ายคลิปตอนล้าง มุกมัวแต่ไปซื้ออะไรที่ปราสาทนะคะ เดี๋ยวรถมุกก็รอชมนะคะ จะแต่งแนวสปอร์ตไลท์ คล้ายๆรถพี่อาร์มแบบนั้นนะ ใส่บนหมวกแถวนึงแล้วก็ไฟธรรมดาแถวนึง แล้วก็จะทำป้ายชื่อนะคะ เราชมกัน แต่ตอนนี้สปอร์ตไลท์ยังไม่มาเลย ก็รอกันต่อไปค่ะ จะเปลี่ยนแนวแล้ว ถอดกระเช้าขายนะคะ กระเช้ามันเก็บแบบกิ่งไม้ใบไม้เยอะ กำลังเติมน้ำมันอยู่นะคะ เท่าแกมาส่งน้ำมันค่ะ ฝากติดตามทีมงานจะตราเจียด้วยนะคะ นี่จะเป็นรถน้ำของเรานะคะ รถขุดปูค่ะ ดูไฟท้าย กินขาด อันนี้จะเป็นรถพี่แมนนะคะ เดี๋ยวมุกเดินมาดับรถให้ เพราะว่ารถคันนี้ต้องกระตุกนะคะ ไม่งั้นสตาร์ทไม่ติด เอ้ย ได้เปิดแอร์ไปไหมวะ โอ้ยลำบากจริงๆเลย สตาร์ทรถไว้ไม่ยอมดับนี่ เจ็บหัวเข่าเลยเมื่อกี้ รุ่นกระตุก คันนี้ก็กระตุกเหมือนกัน เปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาโคมาสุตักเทงานปากบ่ออยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าพูดเร็วก็พูดผิดพูดถูกนะคะ <laughs> ลิ้นพันกันหมดแหละ ก็จะย้ายโคมาสุไปทำทางที่บ้านถนนชัยก่อนนะคะ ใช่ไหมเขาเรียกว่าบ้านถนนชัย แต่มุ่งอ่ะชอบเรียกว่าบ้านถนนชัย ก็จะย้ายไปนู่นก่อน อยู่แถวแถวบ้านสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะบ่อที่มุกจะไปขน เสร็จบ่อนี้ก็จะย้ายกลับบ้านไปวิ่งงานที่บ้านยาวๆค่ะหมดงานที่นี่แล้ว อาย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 าอายายายาเขามีการแกล้งอีก คิดดูนะ อันนี้ก็จะเป็นพี่เปิ้ลขับนะคะเมื่อก่อนจะเป็น คนที่ ติดทหารแหละ ก็ให้พี่เปิ้ลมาขับแทน มาเหยียบควันใส่เด้อ อู้ร้อนมากอ่ะฮอนเดฮอนเด เทอร์โบ <laughs> เสียเสียนนะทีมงานเสียเสียนพี่แมนขับไปพุ่นนะ พี่แมนขับไปหรือพี่เปิ้ลขับไป พี่เปิ้ลจะขับไปนะคะพี่แมนก็ตักเอาคันเขียวตักอยู่นี่อยากไปด้วยอ่ะแต่ติดวิ่งดินอยู่นี่เดี๋ยวจะตามไปทีหลังนะคะ ให้คันเหลืองไปทำทางรอก่อน คันใหญ่เคลื่อนย้ายยาก มันไม่เหมือนคันเล็กพวก140เนาะคันใหญ่ก็พวก200อ่ะรถมันใหญ่เวลาย้ายยากแต่ว่ามันตักเต็มเร็วทำงานชั่วโมงหรือว่า ขุดลอกคลองมันจะ ดีนะคะพวกรถใหญ่ทีมงานมุกก็มีคันใหญ่2คันนะคะแล้วก็คันเล็ก ปีหน้า อาจจะได้อีกคันนึงนะคะ มัน รถยกล้อ เสียวนะ โอ้ลม ตีดตีด ถ้าเป็น10ล้อเมื่อก่อนเนาะ โอ้เคลื่อนย้ายยากมาก แต่ว่า อันนี้12ล้อก็ดีขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วเท่าแก่มุกก็เมื่อก่อนเป็น10ล้อนะคะแล้วก็ไปทำใหม่ เพิ่มมาอีก2ล้อก็เป็น12ล้อแต่ว่าไม่ใช่คันนี้อันนี้เป็นรถของพี่แมนนะคะสะอาดเอี่ยม ช่วงนี้เดินสาย ขุดสระขยายสระ ก็มีแต่งานปากบ่อนะคะ สิ่งนะเท่าแก่แมน ไปอย่างนี้แหละขี่ไปอย่างนี้แหละไม่ต้องเอาแขนขึ้นหรอก <laughs> ต้องเดินหน้านะคะเพราะว่าหมุนรถไม่ได้ตูดชนต้นไม้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว หลังคาบ้านเขาเอาไว้ไม่ต้องเอาออก สายเหลือง เหลืองอลามงามตาในทีมงานก็มีรถแมคโครโคมาสุคันนี้แหละที่ว่าใหม่ที่สุดแล้วก็ใหญ่นะคะ ตอนนี้มุกก็ สตาร์ทรถปั่นลมแล้วนะคะ แต่ว่ายังถอยออกไปไม่ได้ติดรถพี่อาร์มคันน้ำเงินที่อยู่ด้านหลังนะคะ ใส่ถุงมือขับรถเหมือนเดิมนะคะที่เคยบอกไปว่าทำไมมุก ถึงใส่ถุงมือขับรถทุกวันนี้ปกติมุกไม่ใส่นะมุกไม่ถนัด ก็คือถนัดมือที่แบบไม่ใส่ถุงมือ มันขับง่ายกว่าแต่ว่าที่มุกใส่ถุงมือก็คือที่เคยบอกไปแหละว่าแขนมุกอะขาวอันนี้ก็คืออันเนี้ยกล้องสดนะเพราะว่าถ่ายคลิปมันก็มีแต่กล้องสดนั่นแหละมันไม่ใช่แบบเล่น TikTok มีฟิลเตอร์ IG อะไรประมาณนี้ ดู <laughs> เนี่ย ก็คือ มุกอะเป็นคนที่ใส่เสื้อแขนยาวทุกวันเสื้อแขนยาวใส่ทุกวันอะ เช้า เย็น ถอดนะคะระหว่างวันไม่ถอดถอดบางครั้งก็คือที่มันร้อนมากๆก็จะถอดแต่ว่าถ้าขับรถคือมุกใส่เสื้อแขนยาวทุกวันสังเกตดูว่าแขนมุกอ่ะใครๆก็ทักนะว่าแขนมุกขาวกว่าหน้าอีก ทั้งที่หน้าสมควรขาวกว่าแขนดูทาแป้งขนาดนี้หน้ายังดำกว่าแขนเลย ดูเทียบกันดูนี่ค่ะเนี่ย นี่คือสาเหตุที่ทำไมมุกชอบใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ถุงมือก็คือแขนมันขาวเนาะเมื่อก่อนมุกไม่ได้ใส่ถุงมือเห็นไหม มือมุกอ่ะมันจะดำเมื่อก่อนดำกว่านี้แต่เนี่ยก็คือใส่ถุงมือแล้วมันก็สีผิวก็เริ่มใกล้เคียงกันละ ก็ไม่ได้ใช้ครีมอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าขยันใส่เสื้อแขนยาวเกงขายาว อบผิวบ่อยๆ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองค่ะ <laughs> วันนี้ก็จะได้เบาะนอนแล้วเย้ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมุกจะมารีวิวเบาะนอนให้ดูนะคะที่เทน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะที่เขาทำกำแพงกั้นดินนะคะไม่ให้ดินมันสไลด์ลง วิ่งกันเยอะจังเลยปากโบ น่าจะได้จอดรอกันนะเพราะว่าวิ่งใกล้เนาะรถ4 คันอย่างเงี้ย หรือเขาจะแบ่งวิ่งทีละ2หรือยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ดูเราดู อันนี้ก็จะเป็นรถลุงต้อยนะคะบ้านกันตรวจ เดก้าเขียว เป็นรถของพี่แมนเนี่ยที่ขับแมคโคร นี่เขาจะขุดกันตรงนี้ เดี๋ยวมุกจะพาลงไปดูด้านล่างนะเพราะว่าคิวมุกอยู่หลังๆคนอื่นน่าจะลงก่อนอย่าว่าให้มุกลงก่อนเด้อ เวลาลองทางนี้ชอบให้มุกลงก่อน ไม่ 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 <laughs> มุกไม่ลง ใคร มาก่อนลงก่อนเลย เอาไปแม่ ถ่ายยัง ตามคิว เอาที่สบายใจ ยังจะรอให้กันลงไปก่อนอีก ลงก่อนเลยตามคิว สาเหตุที่ทำไมแขนมุกขาวกว่าหน้าเพราะว่าเวลามุกลงมาถ่ายคลิปตากแดดเนี่ย มุกไม่ใส่หมวก <laughs> แต่ว่าใส่ถุงมือกับเสื้อแขนยาวนะคะหน้าก็จะดำกว่าแขน มาดูทางลงกัน นี่ทางลง ก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ ไปดูด้านล่างกันเลยขุดฝั่งนี้ไปเทฝั่งนู้นนะคะ ตรงนู้น ที่เทนะคะ ตามคิวใครมาคันแรกก็ต้องลงไปเอาดินก่อนนะคะ <laughs> ห่อนคักห่อนเน่ รถหล่อ นี่แน่ ตากล้องไม่อยู่ <laughs> ว่าจะให้ไอ้น้องผู้ชายที่อยู่ในทีมงานถ่ายให้แต่ว่ามันไปกับ โคมาสุย้ายไปอีกบ่อหนึ่งรอนะคะก็ต้องถ่ายเองแบบนี้แหละ เต็มแล้วป้ายป้าย โอ้คุณ โอ้ยถ้าของมุกมีคนถ่ายให้นี่จะบอกว่าลั่นมาก ทางขึ้นด้วยเดี๋ยวมุกจะวิ่งคันที่3นะคะ นู่นที่เท วิ่งอ้อมไปเทฝั่งนู้นนะคะ คันเขียวไปคันแรก รถไถอยู่ไหนเนาะ อันนี้ต้องเก็บงานก่อนนะคะแล้วเราจะย้ายไป อีกบ่อหนึ่ง จะได้เก็บเงิน <laughs> ดันดากเลย นี่แน่นี่แน่ไม่อยากออกดีนัก ชอบแกล้งกันค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวมุกขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ขับรถไม่ค่อยอยากเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิป เจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะบ๊ายบาย